หลวงปู่วัดปากน้ำสอนอะไรตอนที่ 38 ขันธปริต อีกชื่อหนึ่งคือการรักษาขันธ์โดยแผ่เมตตา พระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ท่านเทศไว้เมื่อวันที่ 6 มิถุนายน พุทธศักราช 2497 ขันธปริตก็เป็นวิชาในพระพุทธศาสนา ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกล่าวไว้ เกี่ยวกับการคุ้มครองขันธ์ห้า ปริตแปลว่าความรักษา ขันธปริตก็คือความรักษาขันธ์ เพราะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือขันธ์ห้าเนี่ยของมนุษย์เป็นอันตรายมาก ไม่คุ้มครองไม่ได้ มนุษย์บางพวกไม่อาจสู้สัตว์เดรัจฉานได้ แต่เราบางคนเนี่ยนะก็สู้ไม่ได้ แต่เจอจิ้งจกตัวเดียวไปไง นะกรีดวิ่งเลยแมงสาบหน่อยนึงก็นู่นเลยวิ่ง100 เมตรไปนู่นเลย นะสู้เดรัจฉานไม่ได้ เนี่ยหลวงปู่ต้องบอกนะมนุษย์บางพวกไม่อาจสู้สัตว์เดรัจฉานได้ต้องทำตัวอ่อนน้อม เพราะฉะนั้นมนุษย์ทั้งหลายให้อ่อน ต้องอ่อนละมุนให้ใช้ได้ ถ้าแข็งก็ต้องแข็งเป็นเหล็ก หรืออ่อนอ่อนอย่างสำลีดีที่สุด แข็งแข็งอย่างเพชรดีที่สุด เด็ดเดี่ยวทั้งสองทาง จึงเป็นผู้มีปัญญา พระเจ้าท่าน ไม่ลดหย่อนให้ผู้ใดเลยแข็งเป็นเพชรทีเดียว สัตว์ใดจะมาเทียบเป็นไม่มี ปราบหมดเลยเช่นปราบพญานันโทปนันทนาคราชผู้แข่งกระด้าง แต่พระเจ้าก็ปราบมาแล้ว ปราบอรวกยักษ์ให้เป็นสาวกได้เลย ขันธ์ห้าของกายมนุษย์ กายมนุษย์ละเอียดกายทิพย์กายทิพย์ละเอียดกายรูปภพกายรูปภพละเอียด กายอรูปภพกายอรูปภพละเอียด มีขันธ์ห้าหมดเลยนะทุกกายเลย แม้กายของธรรมกายทั้งหลายถึงกายธรรมะรหัสละเอียด ล้วนต้องการความคุ้มครองป้องกันทั้งนั้น แต่ก็เทศต่อนะว่าปีหนึ่งเนี่ยในโลกมนุษย์เราเนี่ย มนุษย์ก็ถูกอสรพิษกัดทำลายตายเนี่ยจำนวนมากเลย เนี่ยแล้วจะป้องกันยังไง เนี่ยงูเล็กงูน้อยฤทธิ์ไม่เท่างูใหญ่สุดที่เรารู้นะคือพญานาค หลวงปู่เทศสอนต่อเนี่ยว่าพญานาคมีสี่ตระกูล คือพญานาควิรูปักษ์มีฤทธิ์มีเดชเหาะได้ ถอดกายเป็นมนุษย์ได้ ตอนนี้มีบ้างไหมเนี่ย สมัยพุทธกาลก็มีนะแต่ใครก็กลัวเนี่ย พญานาควิรูปักษ์สีอะไรเนี่ย สีทองนะสีทอง พญานาคเอรปถะ สีอะไรฮะ สีเขียว สีเขียวมีฤทธิ์มาก ถอดกายได้เหาะได้ พญานาคฉัพพยาปุตร สีอะไรฮะ สีเลื่อมเลื่อมหลายๆสีเนี่ยมีฤทธิ์มากแผงฤทธิ์ได้ เหมือนกันเลยฮะพญานาคกันหาโคตมะ กันหาโคดมสีดำฮะ เหาะได้เหมือนกัน แปลงเป็นมนุษย์ได้ นะพญานาคโอ้โหแค่มันกันนะอยู่ในน้ำก็ได้นะเหาะขึ้นมาอากาศก็ได้แปลงเป็นมนุษย์ก็ได้ เป็นบ้างไหมอะพญานาค อย่าเป็นเลยฮะ เลยได้อกเนี่ยโอ้โหไม่สนุกเลยฮะ เดี๋ยวพวกพญานาคเหล่านี้เนี่ยเด็ดชีวิตมนุษย์ได้ไม่ยากเพราะว่ามีฤทธิ์มากเลย คือฆ่าตายได้หมดเลยมนุษย์เนี่ย หลวงปู่ท่านบอกต่อว่าสกุลเหล่านี้ ผู้มีปัญญาเฉลียวฉลาดบุคคลผู้อ่อนเห็นมีฤทธิ์มีเดชขนาดนี้แล้วจะทำอย่างไรกัน ก็ตั้งใจตีสนิทชิดชมกับเขาประกาศตนลงไป ขอความเป็นมิตรของเราจงมีแก่พญานาคทั้งสี่ตระกูลนั้นเถิด เราไม่อาจสามารถจะสู้ได้หมายถึงมนุษย์ส่วนใหญ่นะ ตีสนิทเข้าเป็นมิตรเพื่อเขาจะได้ละชีวิตไม่ประสงค์อะไร เขาจะได้ละชีวิตให้เพราะเกรงกลัว แต่ว่าหลวงปู่ท่านสอนว่ามนุษย์ทั่วไปอ่ะยังไงก็ฤทธิ์น้อยกว่าพญานาคอยู่แล้ว พญานาคพวกนี้เอาตายได้เลยเอามนุษย์ทั่วไปตายเกลี้ยงเลย ตายหมดได้เนี่ยก็ต้องทำจิตให้อ่อนน้อมกับพญานาคทั้งหลาย ให้เขาเหล่านั้นรักเมตตาไม่ทำร้ายเนี่ย แล้วก็พูดต่อนะถึงสัตว์ทั้งหลายเนี่ยสัตว์สองเท้าอะไรร้ายสุดรู้ไหม สัตว์สองเท้าเนี่ย เก่งเนี่ย นะสัตว์สองเท้าไม่ใช่นกเพนกวิน หรืออะไรนะ มนุษย์ร้ายสุดเลย เนี่ยทำให้รบกันได้ประเทศต่อประเทศก็ยังได้เลยฆ่ากันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านยังได้ สัตว์สี่เท้ามีพิษเยอะแยะเลย สัตว์ที่อันตรายเนี่ยเช่นเสือราชสีห์หมีเม่น สัตว์มีเท้ามาก เช่นแมงป่อง ตะเข็บตะขาบแมงมุม มีพิษร้ายเยอะแยะเลย มนุษย์ตายเพราะสัตว์เหล่านี้มาก เราจึงต้องแผ่เมตตา อย่าสอนให้แผ่เมตตา แผ่เมตตาในสัตว์ทั้งหลายอย่าได้มาเบียดเบียนเราเลย แผ่เมตตาไปนะ ซึ่งพวกเราก็ทำประจำนะ พวกเรา หรือที่วัดเราเองก็ตามทีเนี่ย ทั้งหลวงปู่ทั้งหลวงพ่อทั้งคุณยายนี่ก็ทำนี้ตลอดเนี่ย เดี๋ยวสร้างวัดพระธรรมกายใหม่ๆก็งูเยอะนะ งูเยอะไปหมดเลย หรือขยายมาใน 2,000 ไร่เนี่ย หลวงพี่ก็มาในจังหวะนั้นพอดีเนี่ย นะก็เป็นที่นารกร้าง ก็มีเศษข้าวอะไรอยู่บ้างเนี่ย มามีปุ๊บก็มี หนูมากินข้าว มีงูมากินหนู อย่างงูเยอะไปหมดเลยเดินมาเดินไปเจองูประจำนะ เยอะหมดเลย เนี่ยพระเจองู พระหนีงู สามเณรเจองู งูหนีสามเณร แปลกเพราะสามเณรเก่งฮะสามเณร เรามาจากต่างจังหวัดพอเห็นงูพบจับเป็นนะ พี่เด็กกรุงเทพอะ เด็กเทพอะ ตายซะอย่างเดียวฮะ ตายเกลี้ยงอย่าคิดว่าเด็กเทพฉลาด สู้สามเณรไม่ได้ฮะเจองูพบเอาไม้กดหัว เราดูโอ้ยทำได้ไงเนี่ยจับบีบ มันก็พันมือใช่ไหมมีถุงก็จับใส่เข้าไป ง่ายๆเลย โอ้โหทำง่ายๆมันเวลา งูเจอสามเณรงูหนีหมดเลยฮะ พระเจองูโอ้โหพระหนีแทนนะ เยอะจริงๆชุมมากเลย ชุมเพราะว่ามันเป็นดงเขาอ่ะเป็นที่อยู่เขาอ่ะ เป็นที่อยู่เขาก่อนเนี่ยเรามาทีหลัง เป็นบ้านเขาก่อนนะเรามาทีหลังเนี่ย กันเยอะเยอะขนาดว่าที่กุฏิอ่ะเป็นกุฏิจาก แล้วก็อย่างว่ามายุคบุกเบิกก็ไม่มีอะไรเลยนะมีเตียงเป็นแคร่ แคร่ก็เป็นไม้สานๆน่ะไม้ไผ่อ่ะ ไม้ไผ่เล็กๆอ่ะเล็กๆๆๆๆไม่ใช่เป็นไม้ใหญ่ๆวางๆไม่ใช่นะ เป็นไม้ไผ่อ่ะ เวลานั่งนั่งนอนนอนไปบางทีมันหนีบเนื้อนะ บางทีมันบิดมันเบี้ยวมันอะไรหน่อยหนึ่งนะหนีบโอ้โหเจ็บมากเลย โอ้โห ลำบากลำบนเลยฮะ แล้วก็ไม่มีตู้วางของไม่มีอะไรเลยฮะ ก็เอาไม้ตีไม้ตีข้างฝา ไม้ตีแผ่นเดียวง่ายๆติดข้างฝาแล้วก็ของวางบนเช่นจีวรพวกนี้วางไว้ บางทีเราก็หยิบมือก็พอสูงก็หยิบได้เลยนะครับบางทีคนดีก็ปีนขึ้นไปดูที่ไหนได้โอ้โห คราบงู คราบงูสมบูรณ์เลยนะ งูทั้งตัวเลยอ่ะ มันลอกคราบ มาเห็นความยาวความกว้างเห็นลายเห็นหน้าตามันหมดเลยฮะ คราบงูยาวแบบสมบูรณ์มากเลย ที่ตกลงมันมานอนกับเรากี่วันแล้วเนี่ย มันคืออะไรยังไงเนี่ยโอ้โหดูสิ มันมาตอนไหนไปตอนไหนไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย ทิ้งคราบเอาไว้ให้เราเท่านั้นแหละ นั่นแหละนึกดูเลยตัวก็คือนอนกับมัน มากี่วันกี่คืนเราก็ไม่รู้นะมันอยู่มานานแค่ไหนมันเปลี่ยนตัวไปกี่ตัวกี่ครั้งแล้วเราก็ไม่รู้นะ นั่นเยอะจริงๆเยอะมาก แต่แปลกอย่างหนึ่งก็คือแม้งูเยอะขนาดนี้ก็ตาม แต่ไม่เคยมีใครโดนกัดเลย ทั้งพระทั้งเณรทั้งอุบาสกอุบาสิกาทั้งสาธุชน สาธุชนก็เราให้ศุกร์เสาร์อาทิตย์มาอยู่ธุดงค์ไง ไม่เคยมีใครโดนกัดเลยนี่อยู่วัดมา30กว่าปีนะ ไม่เคยได้ยินใครโดนงูกัดเลย ทั้งที่ก็กว้างงูก็เยอะ เพราะอะไรฮะ
แผ่เมตตา
ใช่ฮะ เพราะการแผ่เมตตากำลังเทศเรื่องแผ่เมตตาอยู่ไง นะแผ่เมตตา นั่นแหละเลยอัศจรรย์ในวันที่ว่าไว้อะ อยู่กับงูเยอะแยะเลยแต่ไม่เคยมีใครโดนทำร้ายเลยนิดนึงก็ไม่มีเลย เนี่ยอัศจรรย์ฮะ ในขันธปริต เนี่ยก็เหมือนเมตตา แต่แสดงความเป็นมิตรเช่นเป็นความมิตรของเราจงมีแก่พญานาคทั้งหลายสัตว์ไม่มีเท้าสัตว์มีเท้ามากมีเท้าน้อยต่างๆนานาและกล่าวอ้าง พระคุณของพระรัตนตรัยพระทรงพระคุณอันล้นพ้น เราจะเป็นผู้นอบน้อมในพระผู้มีพระภาคเจ้าเจ็ดพระองค์นั้นสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ก็จะทำอันตรายไม่ได้ หมายถึงในพระปริตที่เป็น บทสวดเนี่ยเนื้อหาเป็นอย่างนี้เนี่ย และนอกจากพระรัตนตรัยแล้ว ในทางปฏิบัติมีพระคุณอย่างไรเนี่ยหลวงปู่ก็เทศต่อเนี่ย หนึ่งคุณของพระพุทธเจ้าคือธรรมกายคือพุทธรัตนะ ถ้าถึงธรรมกายได้ก็ได้ชื่อว่าถึงพุทธเจ้าภายในเนี่ย ถึงธรรมกาย ไปนรกไปสวรรค์ได้ไปนิพพานได้ เข้าถึงแล้วจะรู้จักคุณของพุทธรัตนะ ว่าบันดาลสุขทั้งกายทั้งใจ อายุยืนเจ็บป่วยก็ไม่อาดูร จะตายก็ดีใจจะได้ละกายไปสู่สุคติ ในหลวงปู่ท่านบอกต่อว่า เวลาเจ็บก็ไม่อาดูรเดือดร้อนไปตามกาย คือกายจะเจ็บก็ช่างมันไม่เดือดร้อนเลย เวลาจะตายก็นั่งยิ้มสบายอกสบายใจ เห็นแล้วว่าละจากกายนี้ มันจะไปอยู่นู่น เห็นที่อยู่ ก็รู้ว่าตายจะไปอยู่สุคติ อยู่ภพภูมิที่ดีเนี่ยมันก็ไม่เดือดร้อนใจ สองคุณของพระธรรม คือเขาถึงดวงธรรมที่ทำให้เป็นธรรมกาย เป็นธรรมรัตนะ เมื่อไม่มีดวงธรรม พุทธรัตนะก็ไม่มีฤทธิ์เหมือนกัน แล้วเราก็ต้องมีดวงธรรมนี้ด้วยฮะ สามคุณของพระสงฆ์ สังฆรัตนะรักษาธรรมรัตนะนั้นไว้ มิฉะนั้นก็พุทธรัตนะธรรมรัตนะก็อยู่ไม่ได้ ต่างอาศัยซึ่งกันและกัน หลวงปู่ท่านเทศต่อนะวัดปากน้ำเวลานี้กำลังแจกพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะ ต่อสมถะวิปัสสนาทุกวันทุกวันพฤหัส เพื่อแจกพุทโธธัมโมสังโฆนี่แหละนี่เป็นข้อสำคัญ คือสอนธรรมะให้เข้าถึงธรรมะภายในนั่นเองนะ พุทธศาสนาก็มีแกนอยู่เท่านี้แหละมีรัตนะทั้งสามเนี่ยพระพุทธธรรมพระสงฆ์ เข้าถึงไปเรื่อยๆเลยก็จะมีคุณภาพสูงขึ้นเรื่อยๆ ในหลวงปู่ท่านบอกต่อนะว่า เมื่อเข้าถึงพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะอย่างนี้แล้วก็ ไม่ต้องไปอ้อนวอนพวกสัตว์เดรัจฉาน พญานาคหรือสัตว์ต่างๆก็ช่าง จะทำอะไรก็ช่าง ไม่มีกลัวอะไร ไม่ขั้นครามต่ออะไร พญานาคมีเท่าไรปราบหมด หรือเทวดามีฤทธิ์มีเดชเท่าไรปราบหมด หรือรูปภพอรูปภพ มีฤทธิ์มีเดชเท่าไร เข้าถึงพระรัตนตรัยได้แล้วปราบได้หมด ไม่ต้องกลัวอะไรสักอย่าง เป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าเก่งกาจขนาดนั้น เห็นไหมเนี่ยคือตอนแรกว่าให้นอบน้อมใช่ไหมฮะนอบน้อมกับนะสัตว์ทั้งหลายอ่อนกับพญานาคเราเป็นต้นว่ามีฤทธิ์มีเดชเนี่ยทำร้ายเราตายได้เนี่ย อันนี้คือคนทั่วไปฮะ แต่พอเราถึงธรรมกายในตัว เนี่ยมีความบริสุทธิ์กายวาจาใจในตัวเนี่ย คุณธรรมมันสูงกว่าไง สูงกว่างั้นปราบได้หมดเลย พญานาคเลิกปราบได้ ก็เหมือนสมณสามเณรนะปราบพญานาคได้ สมณสามเณรอายุแค่7 ขวบเองไง อุปถากพระนิรุทธะพระรุทธะท่านปวดท้องท่านอยากจะฉันน้ำอโนดาต เมื่อฉันน้ำที่สระอโนดาตแล้วหาย ก็เลยให้สามเณรไปสามเณรก็เหาะไปเลยเป็นพระอรหันต์นะ7 ขวบเองนะ พญานาคนะอารมณ์บ่อจอย เห็นเณรมาไม่ยอมให้ เณรก็เลยจัดการเรียบร้อยเลยฮะเหยียบซะจมเลยฮะ พญานาคเลย พญานาคแผ่เลยนะแผ่พังๆปกคลุมหมดเลยนะคือไม่ยอมให้ลงมาเอาน้ำมา นิดหนึ่งก็ไม่ให้ไม่ยอมนะแผ่ไปทั้งสระเลยสระใหญ่มากเลยนะ จะเจอสามเณรอรหันต์สมณสามเณรนั่นแหละ เหาะเข้าไปปุ๊บลงมาเหยียบพอเหยียบปุ๊บหดเหลือ พังๆหดเหลือทัพพีเลย จากเต็มสระเลยนะ เหลือหัวนิดเดียวเลย เรียบร้อยแล้วก็จ้วงน้ำไปเรียบร้อยเหาะกลับเรียบร้อยเลย นั่นเนี่ยขนาด7 ขวบเนี่ยปราบพญานาคได้เลย แต่ที่หลวงปู่บอกไงรูปภพอรูปภพทั้งหลายปราบได้หมดเลย พระธรรมกายสูงกว่า ท่านเลยบอกว่าไม่ต้องกลัวอะไรเลยฮะเป็นลูกศิษย์พระเจ้าสักอย่างเก่งกาจอย่างนั้นเลย หลวงปู่ท่านบอกต่อเพราะฉะนั้น เมื่อใดใครเข้าถึงพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะ ได้ชื่อว่าเข้าถึงซึ่งแก้วสารพัดนึก เพราะฉะนั้นดูตัวอย่างตำรับตำราเป็นสำคัญ ที่วัดปากน้ำกำลังปรุงขึ้นอยู่นี้ เวลานี้มีพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะ พระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาตั้ง150กว่าแล้วนะ นี่แหละโตจริงในพระพุทธศาสนา ก็คือตอนนั้นท่านสอนแล้วก็มีคนก็ถึงธรรมกาย150กว่าท่านแล้ว ถ้าบอกว่านี่แหละธรรมกายแหละเนี่ยคือตัวจริง ของพระพุทธศาสนาเลย จะดีมากจะช่วยตัวเองได้ช่วยผู้อื่นได้ เข้าถึงพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะภายใน นะเราก็ รู้อย่างนี้มีบุญมาก เนี่ยคนทั่วไปยังไม่รู้เลยก็ยังคิดว่าพุทธรัตนะอยู่ภายนอก อย่างเดียว หมายถึงพระพุทธเจ้าภายนอกอย่างเดียวธรรมรัตนะก็หมายถึงพระธรรมภายนอกอย่างเดียว สังฆรัตนะหมายถึงพระสงฆ์ภายนอกอย่างเดียว ปู่ท่าน ย้อนกลับมาสู่การปฏิบัติภายในทั้งสิ้นเลย พุทธรัตนะคือธรรมกายในตัว ทำหยุดทำนิ่งใจหยุดใจนิ่งก็ถึงองค์พระในตัว ธรรมรัตนะก็คือดวงธรรมที่ทำให้เป็นธรรมกายเนี่ย ดวงธรรมที่ซ่อนอยู่ข้างใน เกิดจากการปฏิบัติทั้งนั้น สังฆรัตนะคือ ธรรมกายที่ซ้อนอยู่ในกลางดวงธรรมรัตนะนั้น ซ้อนภายใน อย่างนี้ปิดอบายไปสวรรค์ ไปสุคติไปสู่มรรคผลนิพพานอย่างเดียวเลย แล้วก็มีหน้าที่ทำอย่างเดียว ทำหยุดทำนิ่ง นะรู้ตัวว่ามีบุญอย่างนี้นะได้ยินได้ฟังได้เข้าใจอย่างนี้นะ มีบุญบารมีแล้วเรื่องเดียวคือทำใจหยุดนิ่ง ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่กลางท้องเหนือสะดือ2นิ้วมือเนี่ย ทำหยุดนิ่งไปเรื่อย เดินไปเดินมาหยุดนิ่งไปเรื่อยเดินไปเดินมาสัมมาหลังไปเรื่อยเดินไปเดินมาสว่างไปเรื่อย เดินไปเดินมานึกดวงแก้วไปเรื่อย เดินไปเดินมานึกถึงองค์พระไปเรื่อยเลย เดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวเข้าถึง เดี๋ยวก็ติดเลยฮะภายใน ธรรมะติดเลยติดธรรมะภายใน สว่างข้างในเห็นดวงข้างในเห็นพระข้างใน มีสุขเลย สุขกายเย็นใจสบายอกสบายใจ ปลื้มอกปลื้มใจว่าโอ้เราทำได้ เรามีสุขแล้ว นะสุขที่เกิดจากการปฏิบัติธรรมนะมีจริงๆสุขจากใจหยุดนิ่ง ที่ว่าสุขแล้ว สุขยิ่งกว่าสิ่งใดๆเนี่ย เรารู้แล้ว เราเข้าถึงแล้ว เราได้แล้ว นะสุขจากใจหยุดนิ่งยิ่งกว่าสุขใดๆทั้งปวงเลย มันให้เรามารับรสสัมผัสกับใจหยุดนิ่งตรงนี้ ต้องขยันทำทุกวัน หยุดนิ่งทุกวันอย่าได้มีข้อแม้เงื่อนไขใดๆเลย นะให้ทำทุกวันทุกวันทุกวันแล้ววันหนึ่งก็จะสำเร็จสมปรารถนาสมใจนึกกันทุกคนเลยฮะ